ยอดปลีพระแผงซุ้มระฆัง เนื้อชิน กุวัดราชบูรณะ จ.อยุธยา สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระกรุนะครับ พระกรุที่ถือว่าเป็นพระที่ออกมาจากกรุมหาสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ คือพระกรุวัดราชบูรณะ นะครับ ที่ว่าเป็นกรุสมบัติที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าในช่วงปี 2499 นะครับ 2499 กรมศิลป์นะครับ ได้เปิดกุวัดราชบูรณะนะครับ ปรากฏว่า ข้างในเนี่ยมีพระพิมพ์เป็นจำนวนมากนะครับ เรียกว่าแตกออกมาเนี่ยกว่าแสนองค์ครับ ตามประวัตินะครับ วัดราชบูรณะเนี่ยสร้างโดยพระเจ้าสามพระยากษัตริย์ลำดับที่ 7 นะครับ ของกรุงศรีอยุธยานะครับ โดยที่ พระเจ้าสามพระยาสร้างวัดนี้เนี่ยสถาปัตยกรรมเนี่ย จะเป็นแบบสถาปัตยกรรมของอยุธยาตอนต้น นะครับ ซึ่งจะมีพระวิหารแล้วก็มีพระปรางอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์ นะครับ อันนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมของอยุธยาตอนต้นนะครับ แล้วพระชุดนี้แตกกุจากพระปรางนะครับ พระปรางองค์ประธานของวัด นะครับ ซึ่งในตัวพระปรางใหญ่นี้นะครับ ข้างในเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ชั้นนะครับ 3ชั้น 3โถงห้อง นะครับ โถงใหญ่สุดนะครับ โถงด้านบนสุดเนี่ยจะมีบรรจุพระกรุนะครับ พระกรุ พระพิมพ์นะครับ ก็คือพระลักษณะ พระลักษณะนี้นะครับ อยู่เต็มห้องนะครับ เต็มห้องเลยนะครับ ว่ากันว่าเป็นแสนองค์นะครับ แล้วก็ชั้นถัดไปนะครับ ชั้นถัดไปก็ชั้นลงมาเป็นชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องทอง ต่างๆ ส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชั้นเป็นห้องเล็กหน่อยนะครับ ก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุนะครับ ตอนที่เปิดกุ 2499 นะครับ กรมศิลป์นะครับ พอเปิดออกมาแล้วก็ปิดกลับไปนะครับ ปรากฏว่ามีโจรนะครับ โจรเข้าไป เจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็ขโมย นะครับ ขโมยเครื่องทองต่างๆไปนะครับ แต่ว่าพระ ในห้องแรกนะครับ ไม่ได้เอาไปนะครับ เพราะพระห้องแรกนี่เป็นพระเนื้อชินนะครับ จะดูไม่มีราคาอะไรนะครับ แต่ว่าพวกเครื่องทองต่างๆเนี่ยในชั้นที่2นะครับ ถูกขนไปเกือบหมดนะครับ ก็เป็นข่าวใหญ่โตนะครับในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ มีมาคืนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าที่มีมาคืนก็ไม่ถึง 20% จากที่สูญหายไปนะครับ ส่วนตัวพระกรุพระพิมพ์นะครับ ในห้องชั้นแรกนะครับ ที่เป็นแสนองค์นะครับทางกรมศิลป์นะครับก็ได้นำมาจำหน่ายนะครับให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญนะครับเพื่อสมทบทุนในการสร้างพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับ ซึ่งพระ ส่วนใหญ่นะครับของกุวัดราชบูรณะจะเป็นพระเนื้อชินลักษณะนี้นะครับนะเนื้อชินเงินนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าอยู่ในชั้นบนสุดนะครับชั้น3นะครับพระส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับน้ำท่วมไม่ถึงนะครับสมบูรณ์แข็ง สมบูรณ์มีค่าประหลอดนะครับพระที่องค์สวยๆเนี่ยจะมีค่าประหลอดนะครับองค์นี้ก็จะมาเห็น วาวๆอยู่บ้างด้านหลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าองค์ที่สวยๆไม่ได้สัมผัสเนี่ยจะขาวว้องเลยนะครับ จะขาวว้องแต่อย่างไรก็ตามนะพระอยู่ในกุก็จะมีคราบฝุ่นคราบกุคราบปูนอยู่บ้างนะครับพระองค์นี้เป็นพระแผงตัดนะครับในส่วนยอดปรีคือส่วนสูงสุดของพระแผงนี้นะครับ ถ้าเป็นแผงเนี่ยขนาดเท่าฝ่ามือได้นะครับแต่ว่า ส่วนที่ปรีเนี่ยได้2ข้อนิ้วก้อยนะครับแต่ถ้าเต็มแผงเนี่ยได้ใหญ่เท่าฝ่ามือนะครับ ลองชมดูนะครับ ผิวต่างๆเนี่ยจะแห้งนะครับจะแห้งนะครับพระเนี่ยจะแห้งแล้วก็มีระเบิดนะครับมีระเบิดบ้างนะครับ เนื่องจากพระอยู่ในกรุเนี่ยถึงแม้ไม่ได้โดน น้ำตรงๆนะครับแต่ว่าด้วยความชื้นด้วย อุณหภูมิที่เปลี่ยนสลับไปมานะครับในแต่ละวันในแต่ละคืนนะครับก็ทำให้ ผิวประหลอด ทำให้ผิวของพระเนี่ยองค์นี้เนี่ยมีการระเบิดนะครับมีการระเบิด นะครับ เปลือกผิวก็มีการหลุดล่อนบ้างนะครับ หลุดล่อนนะครับ ระเบิดออกนะครับคราบกุต่างๆนะครับคราบฝ้ากุสีขาวนะครับ ยอดปลีเนี่ยก็เป็นลาย เหมือนเป็นลายเส้นสายนะครับรัศมีออกจากตัวองค์พระขึ้นไปนะครับ องค์พระก็เป็นปางมารวิชัยนะครับองค์เล็กๆนะครับพระแผงเนี่ยก็จะเป็นพระลักษณะนี้ต่อลงไปอีกหลายองค์นะครับแต่ว่านี่เป็นองค์บนสุด นะครับองค์บนสุดของพระแผง นะครับ เป็นยอดปลีนะครับ พระของกรุวัดราชบูรณะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะบางนะครับ แม่พิมพ์เนี่ยเท แม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ แล้วก็เท ด้านหลังก็จะเรียบนะครับ ด้านหลังเรียบ องค์สวยๆ ก็จะมีคราบประหลอดนะครับ คราบ ด้านหลังจะเรียบลักษณะนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่ นะครับเรียบหลังเรียบ หลังเรียบโดยส่วนใหญ่ แล้วก็พระเนี่ยจะค่อนข้างจะออกบางนิดนึงนะครับ ออกบางนิดนึงนะครับ พระเทพอดีนะครับ เทพอดีแม่พิมพ์นะ จะเห็นว่าพระเทพอดีแม่พิมพ์ไม่ค่อยมีรอยตัดปีกอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีก็จะเป็นลักษณะของสิ่วตัด เฉาะลงไปนะครับ ไม่มีรอยตัดปีก ขอบบางส่วนที่บางเนี่ย แล้วก็โดนความชื้นก็จะปรินะครับ ปริระเบิด นะครับ ปริระเบิดจากด้านใน นะครับ มีปริระเบิด อันนี้ส่วนท้ายนะครับ ที่เป็นรอยใหม่ๆ นี่คือรอยที่เขาตัดออกจากพระแผงนะครับ โลหะเนื้อในก็ยังดูสมบูรณ์อยู่นะครับ โลหะสมบูรณ์อยู่นะครับ เนื้อชิน นะครับ เนื้อชินก็จะเป็นพวกดีบุกสังกะสีนะครับ ตะกั่วนะครับ ผสมกันเนื้อจะออกขาวเงิน นะครับ ด้านใน เนื้อโลหะก็ยังดูสมบูรณ์นะครับ ส่วนที่ระเบิดหรืออะไรนี่ก็จะเป็นพวกผิวของเขาอะนะครับ ผิวที่โดนความชื้นโดนอากาศนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนสภาพนะครับ มีเหี่ยว มีย่น มีระเบิด นะครับ ตาม สภาพของพระที่ผ่านมา 500-600 ปีนะครับ ที่อยู่ในเจดีย์ นะครับ เจดีย์กลางแจ้งนะครับ ถือว่าเป็น พระที่ออกมาจากกรุ มหาสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ พระออกมาเป็นแสนองค์ แล้วก็มีพิมพ์มากมายนะครับ มีพิมพ์มากมาย พิมพ์ล้อตามพุทธประวัตินะครับ สวยงามศิลปะ อยุธยาตอนต้นๆนะครับ ยุคต้นๆ โอเค เก็บพระแล้วสบายใจ ยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่า ขอบคุณครับ